สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Squad Busters นะครับ ตอนนี้ก็อยู่โลกชนชั้นสูงอยู่นะครับ กว่าจะถึง 60 เป็นโลกชายหาดก็นานอยู่นะครับ ก็จะน่าจะเล่นหลายอาทิตย์เลยครับ โอเค มาเริ่มเกมกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Fusion Start อัญมณีโหลดไว มาดูกันครับ ขอเลือกเป็นตัวมวยปั้มนะครับ โอเค มวยปั้มฟิวชั่นก็แบบฟิวชั่นมาเลย ตบไป ตบไอ้อ้วนเขียวอัน โบะ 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 อ้วนเขียวแตกครับ โอเค เอาไดนาไมต์มาครับ ตัวระเบิด ตัวระเบิดก็เกรียนนะครับ ถ้าแบบใครเล่นเป็นอะแบบ เวลาแบบอีกทีมนึงเกาะหมู่อะ บึ้มหมู่นะ บอกเลย โยะ โอเค มวยปั้มอีกตัวครับ บึ้มบึ้ม มา โยนหินนักเหรอ โยนหินนักเหรอ ก็แตกไปดิ ชุนหลีมาครับ เซลลี่ เซลลี่ ตัวนี้เกรียนนะครับ มันผลักอะ ผลักอะ ปุ๊บ โอเค มา ต่อครับ โบ๊ะ โบ๊ะ ตอนนี้บ้านฝนตกนะครับ ตอนนี้บ้านผมก็ฝนตก อาจจะมีเสียงฝนบ้างเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ไป ไอ้อ้วน ไอ้เขียว ไอ้ม่วง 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 ไอ้เขียว ไอ้เขียว ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมา ไอ้เขียวเป็นนักซิ่งหรอ ไอ้เขียวเป็นนักซิ่งหรอ ตอนนี้ก็ตบบอทไปก่อนครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆกัน เพราะว่าไม่มีทีมไหนมา ไฟผมนะครับ เพราะว่าทีมผมมันตึงเกินต้านอะ เนี่ยชุดเซลลี่อะ ฟิวชั่นแล้ว ทีมผมมันตึงเกินต้านอะตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้ก็แบบเดินวน map อะ โอเค มีสายฟ้านะครับ สายฟ้าก็แบบซึมๆ เหมือนกับไอเนี้ยเกม Clash of Clans เลย เฮ้ย เหลือตัวเดียวอะเพื่อน เอาไฟฟ้าไปแดก เหลือตัวเดียวอะเพื่อน เหลือตัวเดียวอะเพื่อน โอเค เหลือ2ตัวแล้วเหรอเพื่อน เมื่อกี้มันซื้อนะ 2ตัวแล้ว ไก่มันน่าจะหนีไปได้นะ เพราะมันไก่มันได้วิ่งเร็วแหละ เนี่ย ไก่มันได้วิ่งเร็วอะ เฮ้ย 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 อย่างงี้รอดยาก อย่างงี้รอดยาก มันไม่ยอมหนีไง เอา รอดยากแต่รอดได้เหรอ เฮ้ย รอดได้จริงดิ รอดยากแหละ ไม่มีใครช่วยแกได้ แกต้องโดนฉันคิว บึ๊บ ไม่ตายเหรอ เฮ้ย มันจะไปให้คนอื่นคิวทำไมอ่ะ ไม่ให้ผมคิวอ่ะ เฮ้ย รอดได้เฉย ถามจริงพี่ ไอ้นั่นมันใช้สเต็ปรอดเฉย ผมก็แบบ Hog Rider แล้วไง Hog Rider Hog Rider มันทำให้ทีมวิ่งไวนะครับ โอเค ตอนนี้แบบมารุมมาตุ้มอะ ตะลุมบอลเขาเรียกว่าตะลุมบอล ตอนนี้เขาเรียกว่าตะลุมบอล เฮ้ยมันมีตัวเมกา โอเค ฟาร์มบอทก่อนครับ บุ๊บบุ๊บเอาโดนโดนโดนรอบสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายครับ ตอนนี้ผมก็โลกชนชั้นสูงอยู่เลยครับ ถ้าใครอยู่โลกอะไรแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ โอเค วิชมา แม่มดมา โบะโบะตีมังกร โอเค Abyssal Dragon เฮ้ย มัน ROV โอเค แม่มดมาอีกแล้ว แม่มดมาแล้วจ้า แม่มด2ตัวนะครับ บุ๊บบุ๊บ บุ๊บบุ๊บผมชอบแม่มดมากเลย มันแบบมันเสกกระดูกอะ ในเกม Clash of Clans ก็ชอบนะแม่มดอะ บุ๊บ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  แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่น Clash of Clans นะ ผมเคยเล่น บุ๊บบุ๊บ โอเค เอามังกรต่อ มังกรแตกอย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอ จะเอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอ ผมได้ที่4เลยนะ เมื่อกี้อยู่ที่5ได้ที่4เลยนะ จะเอาปะล่ะ โอเค เมื่อกี้ไอ้อีกทีนึงมาแจกผมครับ ได้ที่4เลยครับ โอเค โอ้โห ก็ปล้นมาได้เยอะอยู่นะครับ อัญมณีทั้งหมด 355 มาสุ่มกล่องกันว่าจะได้ตัวแลอะไร หมี นิต้านะครับ หมี โอเค วิวัฒนาการได้นะ กดต่ออีกเกมไป กอบลินคลั่ง โอเค อันนี้ชอบเลย ไอ้กอบลินเยอะๆ ดีนะ กอบลินเยอะๆ โบะ เอาเกรกมา เพราะมันไม่มีตัวอะไรดีๆแล้ว เอามาตัดไม้ก่อนก็ดีปะ เมื่อกี้แบบออกตัวแบบ ตัวแบบกำอะ แล้วก็ได้มือปืนมาครับ ดีนะครับ ด่านนี้มือปืน ด่านกอบลินได้มือปืนถือว่าแจ่ม โบ๊ะโบ๊ะ เอาอะไร ไก่ เออ เอาไก่มา จะได้มาวิ่งไล่กอบลิน โบ๊ะ โอเค มาตรงกลางๆแมปครับ กอบลินเดินผ่านแล้ว ไม่ต้องไปไล่มันก็ได้นะ แบบยืนอยู่ กลางแมปตรงเนี้ย มันเดินผ่านอยู่แล้ว แล้วก็ตายไปกอบลินน้อง โบ๊ะโบ๊ะ โอเค เอามือปืนมาอีกตัว มือปืนรู้สึกมันชื่อโคลนะ โคล โบ๊ะโบ๊ะ กอบลินจ๋า กอบลินจ๋า โอเค เอานิต้ามา นิต้าเสกหมีอะ นิต้าเสกหมี let's go นิต้าเสกหมี แล้วก็เอาไก่มากระตักกระตักมา ไก่กระตักตัก ไก่ KFC ไก่ KFC สั่งลุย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  แล้วก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะครับ เมื่อกี้ยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปแล้ว มันหัวร้อนแน่เลย ตอนนี้มันกำลังด่าอยู่เนี่ย รู้เลย ตอนนี้มันกำลังด่าอยู่ โอเค แล้วก็ต่อ เอาไก่กระตักกระตักไปตัว ฟิวชั่นไก่ เป็นไก่ KFC ร่างไก่ทอด เข้าไป เอาไปละ เอาไปละ โห หนี หนี โอเค เอามือปืนมาอีก ฟิวชั่นมือปืน เป็นมือปืนยักษ์ มือปืนเวลาฆ่าใครแล้วมันจะเป็นพายุกระสุนนะครับ โอเค เอาไปละ เอาไปละ เดี๋ยวผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้ เดี๋ยวผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้ เอาไปละ อย่างงี้รอดยากครับ อย่างงี้รอดยากครับ เฮ้ย รอดยากแต่ไม่ใช่ว่ารอดได้ รอดยากแต่ไม่ใช่ว่ารอดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาเปล่า เฮ้ย อันนี้จนมุม แต่มันมีตี้เสือกอะ หนีก่อนดีกว่า มันมีตี้แบบ โอ้โห ผมตายเองมั้งเนี่ย โอเค มันไปละ มันมีตี้แบบ ตี้นั้นน่าหมั่นไส้มากเลยครับ เอาผมเฉยเลย ตี้เมื่อกี้หมั่นไส้มากเลย เดี๋ยวต้องเจอกันละ ตี้กันละ มาก่อน มาก่อน เมื่อกี้เกือบยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้มันได้นะครับ โอเค เอาตัวไอ้หมุนๆน่ะ หมุนๆเหรอ หมุนๆเหรอ นึกว่าเล่นฮูลาฮูป หมุนๆ นึกว่าฮูลาฮูป หมุนๆ แล้วมึนเอง แล้วก็ยืนงงในดงตีน แล้วก็มา แล้วเก็บ โอเค เนียนไง กูเนียน เนียนไง เอา หนี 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 หนีไปแล้ว เก็บของก่อน มีแต่คนตีไคจูครับ แต่ผมฟาร์มกอบลินดีกว่า ฟาร์มกอบลิน ได้เงินเยอะกว่าไคจู กอบลินหลายๆตัว โอ้โห แล้วก็นาทีสุดท้าย แล้วกอบลินออกมาเป็นล้าน ออกมาเป็นล้าน มันก็ฟาร์มมั่นนะ ฟาร์มมั่นนะ ฟาร์มมันเลยครับ กอบลินออก โอเค เอา Witch มาแม่มด แม่มดมี2ตัวค่ะ อีก1ตัวก็ฟิวชั่นได้แล้วครับ คิงมา โอเค หนี หนีหรอ หนีหรอ คิงอีกตัวดิ คิง2ตัวนะ แต่มันหนีครับ มันเล่นแบบ เล่นวนอะ จุกวน จุกวน เขาเรียกว่าจุกวน เอา เดินออกหนีครับ เดินฉีกหนี แล้วก็โดนอีกตีหนึ่งไง แล้วผมก็มาลาดไง โอ้โห ตอนนี้นัวเกิน ที่2อยู่ จะประคองไว้นะครับ จะไม่พยายามบวกนะ ประคองไว้ก่อน อ้าวอันนี้ผมเคลียร์แล้ว อันนี้ผมเคลียร์แล้วเอามา1ตัวที่1เลย <laughs> มันแจก1ตัวได้ที่1เลยครับ แจกตัวตึงเพชรเด้งเลย โอเคตอนนี้ก็ได้ที่1นะ ปล้นมาได้เท่าไหร่นะทั้งหมดเขาติดต่อกัน7ครั้งปล้นมาได้443เลยนะครับ ดูกันว่าได้อะไร โบ๊ะ ขี่หมู ใกล้ขี่หมูครับ โอเค แล้วก็ได้เมกานะครับจากพลาสนะจากฟาร์มเฮ้ยเขาเรียกว่าพลาส โอเค ดูดิว่ามีอะไรน่าซื้อเอากดฟรีมาก่อน เดี๋ยวต้องต่ออีกสักเกมครับ สักเกมเกมสุดท้ายครับก่อนจากลา ก่อนจบคลิปนี้อีกเกมนึงนะ จะได้ประมาณ10นาทีครับ10กว่านาทีนะ คลิปนี้ โอเคเอาไก่กระตักกระตักมาก่อน ไก่ตักตักมาแล้วจ้า ไก่ตักตักมาแล้วจ้าจิก จิก2จิก3จิก4จิก5จิก6โอ้โหอันนี้จิกเยอะเกิน มันไม่มีตัว damage เนี่ย เอาไก่มาจิกอย่างเบา แต่ก็จิกไอ้อ้วนไอ้อ้วนเขียวตายได้ <laughs> โอเค แซลลี่มาโบะโบะอันนี้แตกนะ อันนี้แตกนะผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้มันต้นเกมนะ อันนี้เกรียนนะ ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไงอ่ะ ของเพลงพี่เสกโลโซอะไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง ดูไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง <laughs> มันด่าแล้วผมว่ามันด่าพ่อนะ มันด่าพ่อล่อแม่เมื่อกี้นะ เมื่อกี้นี้โดนแบบโอ้โหเพิ่งเปิดเกมมาพี่ เพิ่งเปิดเกมมาพี่ก็เอาผมเลยอ่ะมันพูดอย่างเงี้ยนะ <laughs> อันนี้เดานะ โอเคแล้วก็เลือก เซลลี่มานะ เซลลี่มาเซลลี่ โบะโบะเอา golem ก่อน golem หมอเอา golem ในเกม Clash of Clans เนี่ยว่ะตัวเนี้ยคุ้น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 ก็แตกไป เอาไก่มาไก่ตักตัก ที่เห็นผมมี monster อีกฝ่ายอ่ะผมควบคุมมันได้อ่ะเห็นปะควบคุม monster อีกฝ่ายได้ด้วยไอตัวขุดดินอ่ะ ที่มันเป็นตัว epic อ่ะ ถ้าฆ่าพวก bot อ่ะมันจะมาช่วยเรานะเฮียโคตรเกรียน แต่มันจะไม่แต่ไอพวก golem อ่ะมันไม่ได้นะมันต้องแบบเป็นพวกแบบตัวกากๆอ่ะเช่นไอเขียวอ่ะมันได้เนี่ย ฆ่าแล้วมันได้ชุบขึ้นมาไอม่วงก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นพวกบอสอาจจะไม่ได้เช่น golem อย่างเงี้ยไม่ได้ไคจูอย่างเงี้ยไม่ได้ ที่มันจะโกงเกินไอพวกที่มี skill อาจจะไม่ได้ สังเกตมาส่วนใหญ่อะไอพวกที่มี skill จะไม่ได้ เนี่ยกระดูกก็ได้ แล้วก็หนี แล้วก็หนี ถามว่ามึงจะหนีไหม ถามว่าจะหนีไหม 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 โอ้โหวิ่งวนเลย ถามว่าจะหนีไหม โอเค เฮ้ยมันวิ่งวนหนีวะ ถามว่าจะหนีไหม เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ได้บิดมาหนึ่งตัวนะ โอเค เหลือไอ้แซลลี่ตัวเดียวนะ นี่แต่มันได้เนี่ย มันได้ Mega พอดีดวงอย่างดีเลย Mega ส่วนใหญ่อะมันจะออกมาตอนที่เราใกล้แพ้นะ แบบเหลือตัวเดียวอย่างเงี้ย และ Mega มันจะออกชอบออกมา มันจะให้เราพลิกสถานการณ์นะ Mega ไอ้พวกตัว Mega แต่นี้ผมก็เอาไง ยัดเยียดความพ่ายแพ้ไป อีก2ตัว แล้วก็เหลือพ่อมด เรียบร้อย ผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้แม่งเลย โอเค ขอโทษครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับ ที่พูดคำว่าแม่งอะ <laughs> แต่เมื่อกี้อารมณ์มันได้ โอ้โห มีตัว Mega เอากุญแจฟรีกัน ขี่หมูมา ก็ลาดโกเลมมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห มีแต่คนเอาโกเลม โกเลมเนื้อหอม เอาตัวชุบมา พอตีมอนเสร็จแล้วมอนจะชุบมาเป็นเพื่อนเรา ตัวชุบ ตัวชุบ โอเค ต่อเลย ตีโกเลมต่อ ไอตัวชุบอะผมก็เพิ่งไปซื้อมา140,000มั้ง เพราะว่าผมสุ่มไม่ได้ไง แล้วมีขายพอดีก็เลยซื้อมา ใช้เงินในเกมอะ 140,000มั้ง เพราะเป็นตัว epic ไง ไม่ได้ที่หนึ่งอยู่เลย ที่หนึ่งอยู่ ที่หนึ่ง2เกมติดปะเนี่ย ไม่ได้ที่หนึ่งอยู่ครับ จะประคองที่หนึ่งไว้นะ ก็ตอดไป ตอดไป หนีเหรอ ไม่ผมตอดก่อนดิ หนีเหรอ เฮ้ย ที่หนึ่ง2เกมติดปะเนี่ย ตอนนี้ก็มีเพชร 93 นะ โอเค น่าจะที่หนึ่ง2เกมติดนะ เพชร 93 นะ ถ้าไอที่2มันไม่ไป จบใครได้อะก็ที่หนึ่งนะ ตอนนี้ที่หนึ่งนะครับ ยังไงก็ที่หนึ่ง ชิวอะ เฮ้ย เอาวิชมาเมื่อกี้นี้ โอเค ก็ที่หนึ่ง2เกมติดนะครับผม เดี๋ยวดูสกอร์ดิ โอเค ก็ห่างจากที่2อยู่ 15 นะ 15 เพชรเลยนะ ก็ top 8 เกมติดกันแล้วนะครับผม โอเค สุ่มกันว่าได้อะไร โบะ ได้ตัวฮันนูครับ โอเคครับ ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ